คุณจำถั่วลิสงสองถุงนี้ได้ไหมคะ โก๋แก่ ถั่วหมั่นหลีหม่งตราเจดีย์คู่ ใช่ค่ะ ถ้าเรารุ่นเดียวกันคุณต้องจำได้แน่ๆ เพราะว่ามันเป็นถั่วในตำนานเลยก็ว่าได้ ma-yom และ Food Chapter นะคะ จะชวนเพื่อนทุกคนมาดูว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ถั่วลิสงสองยี่ห้อนี้ ใครอร่อยยืนหนึ่ง เดี๋ยวก่อนอยากให้รู้เรื่องของรายละเอียดเล็กๆของทั้งสองถุงนี้ก่อนค่ะ ฝ่ายแดง ถั่วโก๋แก่ ฝ่ายเหลือง ถั่วหมั่นหลีหม่งตราเจดีย์คู่
ซองเหลืองถั่วสัญชาติไทยมาเลซองแดงสัญชาติไทย อายุแบรนด์ซองเหลือง หกสิบ กว่าปี ซองแดง ห้าสิบเจ็ด ปี ปริมาณซองเหลือง เก้าสิบ กรัม ซองแดง หนึ่งร้อย กรัม ราคาเท่ากัน ยี่สิบ บาท พลังงานซองเหลือง ห้าร้อย ซองแดง ห้าร้อยสี่สิบ สารอาหารสำคัญ วิตามิน บี หนึ่ง ซองเหลือง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ซองแดง สี่เปอร์เซ็นต์ เหล็ก ซองเหลือง สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ซองแดงมีแค่ สองเปอร์เซ็นต์ จำนวนครั้งในการตดเมื่อกินหมดทั้งซอง นับจำนวนครั้งภายใน สาม ชั่วโมง ซองเหลือง ศูนย์ ซองแดง สอง ครั้ง
เดี๋ยวเรามาเปิดถุงชิมกันนะคะ ดูว่าใครจะยืนหนึ่งเรื่องความอร่อย อ่ะ กลิ่นนะคะของโก๋แก่กลิ่นดีมาก กลิ่นหอมแบบชวนกิน คือได้กลิ่นโชยออกมาตั้งแต่เราเปิดถุงนี่กลิ่นพุ่งออกมาแล้วกลิ่นชัด แล้วแบบคล้ายๆกลิ่นของแบบเนยถั่วเลยอะ อ่า ส่วนกลิ่นของตราเจดีย์คู่นะ จะเป็นกลิ่นถั่วหอมแบบกลิ่นถั่วธรรมดา มันไม่ได้รู้สึกชวนกินถ้าเทียบกับโก๋แก่นะ อืม ดูขนาดไซส์ เนี่ย เทียบกัน อันนี้โก๋แก่ อันนี้คือหมั่นหลีหม่ง <laughs> คือมันคนละไซส์เลยอะ เป็นคนละไซส์เลยอะ เหมือนแม่กับลูก ประมาณนั้น อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวลองชิมนะคะ ดูเม็ดก่อน ดูเม็ดก่อน ให้ดูเม็ดก่อน โอ้ย มันคนละเรื่องเลยอะ คนละแบบเลยอะ คนละไซส์ ถั่วของ อืม ร่วงจน <laughs> ถั่วโก๋แก่อะ เนี่ยเป็นคนละ เรามาชิมกันนะคะ ด้านซ้าย สีแดงโก๋แก่ ด้านขวา สีเหลือง ตราเจดีย์คู่ ที่ลองชิมแล้วนะคะ ก็ ma-yom ก็จะจดเอาไว้นะ ma-yom จะเขียนไว้หมดเลยว่าแต่ละ แต่ละยี่ห้อเนี่ย มีความแตกต่างทางด้านรสชาติกันยังไงบ้างนะคะ โดย ma-yom จะพูดให้ฟังก่อนสำหรับตัวถั่วโก๋แก่นะคะ โก๋แก่เนี่ย มีกลิ่นหอมนะคะ ตอนที่เคี้ยวเข้าไปเนี่ยเราก็รู้สึกถึงกลิ่นที่มันหอมหวานนะคะ รสชาติจะมีรสชาติออกหวานแล้วก็มีเค็มด้วยนิดๆนะคะ เป็นเหมือนกับบางช่วงก็รู้สึกว่ามีรสเค็ม นะคะ ในระหว่างที่เคี้ยว แต่ส่วนมากก็จะรู้สึกถึงรสที่หวานมากกว่าเค็ม ส่วนเนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยเขากรอบค่ะ กรอบแต่ไม่แข็งนะ มันเหมือนกับพอเรากัดแล้วมันไม่กึกกึก คือกรามมันไม่ต้องใช้พลังงานในการเคี้ยวเยอะมาก มันไม่ต้องใช้แรงกดเยอะมากนะคะ มันก็กรอบนะคะ แล้วก็เคี้ยวค่อนข้างง่ายเต็มปาก นะคะ เพราะว่าเม็ดเขาก็ใหญ่ด้วย ก็ประมาณนี้สำหรับ โก๋แก่ ของตราเจดีย์คู่เนี่ยนะคะ เม็ดเขาจะเล็กกว่าเนาะ แล้วเวลาเคี้ยวเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นยังหอมสู้ฝั่งโก๋แก่ไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะไม่แน่ใจว่าเป็นสายพันธุ์หรือว่าวิธีกรรมวิธีในการคั่วของเขาอะไรเงี้ย ma-yom ไม่รู้นะ แต่รู้สึกว่ากลิ่นจะอ่อนกว่าค่อนข้างมาก แล้วก็ ความรู้สึกที่ ma-yom ไม่ชอบเลยคือเคี้ยวแล้วปวดกราม คือมันแข็งอะค่ะ มันกรอบแบบแข็ง พอเรากัดแล้วมันเหมือนต้องใช้แรงบดอะเยอะกว่าฝั่งทางด้านโก๋แก่นี้ ในขณะที่เม็ดเขาเล็กกว่านะ เขาเล็กกว่าแต่เขาเหมือนเคี้ยวยากกว่า มันกึกกึกกึก คือต้องใช้พลังงานในการเคี้ยวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ มันเป็นแบบกรอบแบบแข็งอะ อืม เอาละค่ะ ถึงเวลาที่เราจะต้องตัดสินแล้วล่ะค่ะว่าใครจะเป็น The Winner ใครจะยืนหนึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับถั่วลิสง สอง ยี่ห้อ โก๋แก่และ ถั่วตราเจดีย์คู่ สำหรับ ma-yom นะคะ ในคลิปนี้ ma-yom ก็ขอตัดสินให้ ถั่วโก๋แก่ค่ะ ซองแดงของเราวันนี้นะคะ ให้ยืนหนึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เลยค่ะ ด้วยรสชาติ กลิ่น และเนื้อสัมผัสนะคะ ก็คือมันกรอบแต่มันไม่แข็ง แล้วก็มีกลิ่นหอมหอมตั้งแต่เปิดถุงขึ้นมานี่ก็คือกระจายเลยกลิ่นขึ้นมาเลย เราชอบอันนี้ เราเลือกอันนี้ค่ะ โก๋แก่ด้วย